สวัสดีครับนี่ลูกค้าส่งปืนมาให้เรา fitting นะครับ แล้วก็แก้อาการนะครับ ก็คือ หลังออนมันหลุดนะครับ แล้วก็ fitting ใหม่ นะครับ แล้วก็ทำไกนิ่มนะครับ แล้วก็เซตระบบใหม่ ไกค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งมากนะครับ ตัวนี้เป็นค่าย AW custom นะครับ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาด fitting นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมา test ระบบให้ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มีประกอบไปบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับ อย่างลูกสูบนะครับ แล้วก็ชุด hop ชุดท่อ อันนี้เราก็ล้างแล้วก็ ประกอบให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดล่างกันเลยดีกว่าครับ ก็ ลง จาระบีนะครับเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับเป็น AW Custom นะครับ ตัวที่หักก็คือตัวนี้ นะครับ นี่ ตัวนี้คือตัว ตัดวาล์วแก๊สนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับ มันหักนะครับ แล้วก็เปลี่ยน แต่เราไม่ได้ใช้เหล็กนะครับ เราใช้เป็น ของเดิม แต่ของอีกค่ายหนึ่งนะครับ เอามาใส่ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ปึ๊บ พอสไลด์ถอยก็ตัดวาล์ว นะครับ พอสไลด์มันถอยมันก็ตัดวาล์ว โอเคครับ ใช้ได้ ตอนแรกผมนึกว่าใส่กันไม่ได้นะครับคนละค่าย แต่พอดี มันเหมือนจะ ฝืดนิดหนึ่งนะครับ เราก็เลยแต่ง ก็ใช้ได้เหมือนกัน ไกค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับ แต่ ตอนมานะครับ เราก็พยายามทำให้มันนิ่มนะครับ เท่าที่จะนิ่มได้ แล้วก็ ส่วนเรื่องความตื้นนะครับ เราก็ทำเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เพราะว่า อนาคตเราไม่รู้ว่าเซียมันจะล้มไหม เราก็ทำ ตื้นเพื่ออนาคตไม่ให้มัน ล้มแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ชุดล่างนะครับ grip กับเฟรมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างนะครับ แต่เราแก้ไขแล้วก็ปรับช่องไฟใหม่นะครับ ตรงนี้ปกติเนี่ยมันค่อนข้างห่าง เพราะว่ารูตรงนี้มันจะห่างประมาณนี้เลยนะครับ ว่ารูตรงนี้มันไปชนกับรูข้างในนะครับ เราก็ต้องเสริมให้มันสนิท อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะเสริมแบบไหน เนาะเทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนชอบเสริมหน้า บางคนเสริมหลังก็แล้วแต่คนชอบนี่สนิทนะครับ แก้ไขแล้วก็แนบสามชายนะครับ แล้วก็หลังออนหมดเซฟนะคะไกตื้นๆนิ่มๆเลยนะครับ เซฟครับ อันนี้รอบนะครับ นี่ระยะเดินไกล อันนี้รอบนะครับ รอบรีเซ็ต อันนี้ระยะเดินไกลนะครับ ต่อไปเรามาประกอบชุดบนนะครับ ชุดปรุง เกือบลืมนึกว่าเป็นไกด์หลอด2ชั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ลงจระบีนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเทส ระบบกันดูดีกว่า เพิ่งจะล้างนะครับ ล้างเสร็จก็ประกอบเลย ยังมีน้ำอยู่เลยนะ โอเคครับ แมกกาซีน เป็นของเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสระบบดู แก๊สนะครับใกล้จะหมดแล้วโอเค หมด นะครับเดี๋ยวเราเปิดกระป๋องใหม่เลยดีกว่า โอเคอัดแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูโอลิงข้างในนะว่ามันมีปัญหาไหม โอลิงน่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวเราลองเทสก่อน โอเค เหมือนโอลิงตรงนี้จะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนโอลิง ก็เดี๋ยวเราไปลองเทส ตั้งลูกตั้งฮอปนะครับ แล้วเดี๋ยว ก็ล้าง วาล์วนะครับแล้วก็แก้ไขแล้วก็เดี๋ยวส่งลูกค้านะครับ โอเคครับประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ เทสระบบนะครับก่อนส่ง